สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดมีวิธีคุมน้ำหนักแบบไม่ต้องนับแคลมาฝากกัน ก็แหม ถ้าจะกินแล้วต้องมานับคงนับแคลตลอด คงต้องจิตตกกันไปข้างนึง หรือถ้าเอาจริงๆ ก็คือไม่มีความรู้เรื่องของเรื่องแคลเลยค่ะ เพราะแอดเป็นสายคลีน กินคลีนจนเกลี้ยงจาน แต่เพราะคลีนมากไป ช่วงเนี้ยอวบจนคนร้องทัก มีคนนึงเดินเข้ามา อุ๊ยหน้าใหญ่กว่าที่เจอ เดี๋ยวนี้งงจัง คนไทยเปลี่ยนคำทักกันแล้วเหรอเนี่ย เลยไปหาความรู้ ยิ่งอ่าน ยิ่งดูทำยาก เลยไปขอคำแนะนำง่ายๆจากพี่ที่สนิทกัน ก็แหมพนักงานออฟฟิศที่ยุ่งหัวฟูจนนับแคลไม่เป็น อยากกินอาหารคลีน แต่พอเห็นราคา แล้วก็คิดว่า เอ๊ะราคานี้ให้ผัก กลับไปกินบุฟเฟ่ดีกว่าเนอะ การควบคุมน้ำหนักที่สำคัญกว่าการออกกำลังกายเลย คือการกิน 1. ไม่ต้องอดให้ลดข้าวกับแป้งเอา อย่างเช่นเคยกิน 2 ทัพพี พยายามลดลงมาเหลือ 1 หรือ 1 ทัพพีครึ่งก่อน เพราะถ้าอยู่ๆมาอดเลย ไม่กิน ร่างกายจะโหย แล้วพอเลิกคุม ร่างกายก็จะกินอย่างบ้าคลั่ง ชดเชยที่อดไป อ้วนกว่าเดิม หรือที่ใครเรียกติดปากกันว่า yoyo effect 2. ใครชอบกินไข่ดาวไข่เจียวยกมือขึ้น แอดเนี่ยตัวดีกระเพราไม่มาคู่กับไข่ดาวเนี่ยกินไม่ได้เลย ไอ้เจ้าพวกไข่ทอดนี่แหละตัวดีเลย เพราะมันอมน้ำมัน ไข่ไม่อ้วน แต่น้ำมันนี่แหละอ้วน กินไข่ต้มแทน หรือถ้าอยากมั่นใจว่าทานแต่โปรตีนไม่มีไขมัน ก็เลือกทานแต่ไข่ขาวเลย แล้วแต่จริตค่ะ 3. หนังนี่แหละทีเด็ดรสชาติอร่อย ป้าป้าข้าวมันไก่พิเศษหนัง หรือเป็ดย่าง MK เนี่ยมาหนังหายวับใช่เลย ถ้าคุณเป็นอย่างที่พูดมา เนี่ยแหละคือตัวอ้วน พยายามลดหนังเลย หนังไก่หนังหมูนี่ตัวดี เชื่อไหมว่าแอดเคยโกรธเพื่อนที่เพื่อนน่ะเลาะหนังขาหมูเยอรมันออก แล้วเอามาแต่เนื้อ แล้วบอกว่าบ้าหรือเปล่า คนกินขาหมูเนี่ยมันต้องกินหนังถึงจะฟิน แต่ไอ้เจ้าบริเวณส่วนหนังของสัตว์จะเป็นแหล่งรวมไขมันมาสะสมไว้ เพื่อทำให้ร่างกายเกิดความอบอุ่นนั่นเอง มันเลยอ้วน 4. น้ำเปล่าจำเป็นมาก ถ้างดน้ำหวานๆไม่ได้ ให้ลดแทนที่ทุกมื้อจะต้องมีน้ำอัดลม ชา กาแฟ เหลือไว้แค่มื้อเช้าหรือกลางวันก็พอ ตอนเย็นขอเป็นน้ำเปล่า เพราะน้ำมีสีต่างๆ จะทำให้ร่างกายเคยชินกับความหวาน และอาจทำให้ร่างกายลดการดึงพลังงานจากไขมันมาใช้ได้ ดังนั้นเพื่อให้ควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ตัวเลือกที่ดีที่สุดคือน้ำเปล่า เพราะน้ำจะช่วยให้ร่างกายสดชื่น ทำให้รู้สึกอิ่ม และยังช่วยลดความอยากทานของหวานๆได้ 5. นอนหลับให้เพียงพอ ข้อนี้ก็สำคัญเช่นกัน ควรนอนวันละ 7-9 ชั่วโมง เนื่องจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ จะไปลดประโยชน์ของการควบคุมอาหาร ทำให้ระบบในร่างกายรวน รวมไปถึงอาจจะหิวตอนดึกอีกด้วย 6. งดมื้อดึก ย้ำว่ามื้อดึก มื้อเย็นแต่ละคนต่างกันไป เอาเป็นว่าหลัง2 ทุ่มไม่ควรกินมื้อหนัก บางทีทำโอฟรีเพลินก็กินเพลิน ถ้ามันหิวทนไม่ไหวก็กินผลไม้ หรือนมเปรี้ยวไขมันต่ำ พอบอกผลไม้เนี่ยไม่ใช่วิ่งไปหาทุเรียน มะม่วงสุก แตงโมนะคะ ทานพวกแอปเปิ้ล กีวี ส้ม ที่มีน้ำตาลไม่เยอะมาก ถ้าชอบแอปเปิ้ลเนี่ย แอปเปิ้ลเขียวจะน้ำตาลน้อยกว่าแอปเปิ้ลแดงนะคะ 7. ร่างกายต้องการการพักผ่อน การทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ จะทำให้เกิดความเครียด การควบคุมอาหารก็เช่นกัน เมื่อทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เคร่งเครียดกับการควบคุมน้ำหนักไปแล้ว ควรหาเวลาให้ร่างกายและจิตใจได้พักบ้าง กินสิ่งที่อยากกินในปริมาณที่พอเหมาะ หรือมี cheat meal สักมื้อก็ได้ นอกจากช่วยลดความเครียดแล้ว มื้อปล่อยผีนี้ยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานที่ลดต่ำลงจากการควบคุมน้ำหนักให้เพิ่มขึ้น และมันก็เป็นกำลังใจให้เรามีแรงที่จะควบคุมน้ำหนักอย่างเคร่งครัดในสัปดาห์ต่อๆไปได้ แต่จำไว้เสมอว่า cheat meal แต่ละครั้งก็มีผลกระทบกับการลดน้ำหนักในสัปดาห์ต่อๆไปเช่นกัน จึงควรกะปริมาณให้พอเหมาะและควบคุมให้ไม่เกิน 2 มื้อต่อสัปดาห์นะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆของแอดที่ไปปรึกษาคนอื่นมาอีกทีนึงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆอยากแนะนำหรือมีเรื่องราวประสบการณ์การลดน้ำหนักการคุมน้ำหนักหรือคำพูดเกี่ยวกับน้ำหนักหรือเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำหนักอะไรก็ตามที่น่าสนใจอยากแชร์อยากแบ่งปันให้คนอื่นได้รับรู้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ